ความรักที่เป็นอมตะ ถึงแม้ว่าสิตายกี่ชาติก็ยังมาเป็นคู่ครองอยู่คือเก่า จากหมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์ในท้องเรื่องกรรมค่อยหนุนบุญค่อยสร้าง วางแผงแล้วมือนี้โดย EVS ทั่วประเทศ ความรักความกตัญญูที่ถูกถ่ายทอดจากคอ คนดีมีปมด้อย ที่รอคอยความยุติธรรมในสายเลือดกตัญญูจากหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นคณะระเบียบวาทศิลป์
ดำยื่นปืนแม่อาย แล้วขอมอบตัวกับทางการซะ พี่ขอสัญญาที่ซอยเจ้าเอง
อย่าเข้ามาไหน
ติดตามได้แล้วมือนี้ EVS สร้างสรรค์จัดจำหน่ายทั่วประเทศเด้อค่ะเด้อ
บันทึกการแสดงสดคอนเสิร์ตส่งเสริมวัฒนธรรมอีสานครั้งที่ 1 กับหมอลำ 9 คณะ ระเบียบวาทศิลป์ ประถมบันเทิงศิลป์ หนูพานวิเศษศิลป์ รุ่งทิวาอำนวยศิลป์ ราตรีศรีวิไล ดาวจรัสแสง สาวน้อยเพชรบ้านแพง บัวริมบึง และหนึ่งในสยาม ร่วมกันแสดงเรื่องทรพีร้องไห้ ยิ่งใหญ่อลังการโดย EVS
เวียง ได้ใส่ไม้ตีแม่ของตัวเองอย่างบ่ยิ่งชีวิต
วางแผงแล้ววันนี้พร้อมกันทั่วประเทศ
ถ้าหากว่ามันยอมจับแม่ของน่ะมาเผาทั้งเป็นต่อหน้าเรา เราจะปล่อยมัน แล้วก็จะปล่อยเธอ
อย่าสูนคักหลายเมียใหญ่ผู้เป็นหลักแน่น ผัวเว้าเป็นแป้นให้ฟังอย่าตั้งท่าใส่ ว่ามีเมียน้อยเว้าจอยจอยได้ยินแล้วไป รับผิดว่าเสียนิสัย สิเฮ็ดจังได้ ก็ยอม บ่อำบ่ตัว นี่ละคือผัวของเจ้า เมียเดิมเมียเขา สิบูสิเหม็นกะหอม แยกน้อยแยกใหญ่แบ่งกัน